จะนอนเจ้าดิ นอนให้เป็นเวลามันหน่อย อย่า up all night เลยเหรอใจเย็นดิ
อ้าวเหี้ยแบนไป
up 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 all night
แบงแบนพิซเนอร์กูแล้วไอ้สัส
I'm gonna fuck fuck you all night
โว้ย
คุณอะไร โอ้มันหลุดมาอีกแล้ว แปลก ซับดีก็ได้เล่น ซับเชียเล่นได้ แต่ตะกี้เตามันผิวจริง I'm gonna fuck you till up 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 all night Cause all I want is you อืม Moon Queen มันดีต่างคนต่างพี่แค่ดี เยอะแยะพี่พาราไซ โอ้โอ้เฮียเฮียละ เฮียละ เฮียละ
ไอ้เหี้ยหลุดไปอีกหนึ่ง
คือ พี่พี่ดูดิพี่ดูตัวดับดิมันคือมันดับมาแบบ แก้ทางผมโดยเฉพาะอะ เชื่อมอินดิเคเตอร์อย่างเงี้ย
ไม่รู้กูไม่สน
เชียวช็อคนี่ก็แก้ เอ็มพัดแก้ไหมแก้เหมือนกัน ถ้ามันเล่นแบบ จะแบบจะคัดกูอย่างเดียวเฮ้ย เล่นกูแล้ว รอบนี้คงต้องเปลี่ยนจาก แยกล่าง เป็น บี เค บี อ่ะ คิดว่าขึ้น บี เค บี ถึงแยกล่างเลยไอ้เหี้ย ดิสอาร์แม่งน่า ส้นตีนจัดเลย
ไม่อมไม่อัพทั้งนั้นนะหนืดไอ้เหี้ยกระจอกหนืดอะ อัพสลัดอย่างเดียวกูอะ
Cause all I want is you I'm gonna fuck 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 you up up all night
มาถึงเซอร์ช็อคแม่งสกิลใส่กูเลยอะ
ตัวเชี่ยอะไรเจียวช็อกนะพี่ ไอ้คินโดนแล้วไอ้คินโดนเซ็ตหยอดแล้วพี่ไอ้คินโดนเซ็ตหยอดแล้ว
กลัวอะไรอะ
เฮ้ย
กลัวอะไรวะเด็ก
พาแรกพี่พาแรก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 โอ้โหโคตรบางเลย
กลัวอะไรวะเด็ก กลัวอะไรวะเด็ก ช่วยน้องกูก่อนนะสัตว์
ผมตายพี่ ผมตาย ผมแตก
โอ้ ตีพี่ตีอีกรอบนึง
ก็มาเด็ก็มาเดมูนอะ ก็มาเดมูนอะ ก็มาเดมูนอะ ก็มาเดมูนเลยสัตว์
เด็กๆไปน้อง
มูนแล้วไงวะไอ้สัตว์มูนแล้วกูฆ่าไม่ได้หรอวะมูนไอ้สัตว์
กินกดแรงอ่ะกิน
หืม
กดแรงอ่ะกดแรงอ่ะ
อืม
กดแรง
แรงเลย พาราไซ
ไอ้คิมมันขึ้นเกือบมานานมา
นั่นดิ
เอาเอาสไลด์มาแต่ ทำเชี่ยอย่างวะน่ะ
นั่นดิงงเลย
จ้องจะเล่นคุณอยู่ โอ้ย มันลอกแล้ว
เฮ้ย
ลอกอีกแล้ว
ก็คาบ้านไปดิ โอ้ยเหี้ย แรงเกิน
ไอ้คิดไม่พอเหรอ
ฮะ
ฮัลโหลครับ บ้านบ้านหลังแรกครับเอาเอาห้อยไว้ที่หัวเลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
อย่างก็ว่าได้เหรอ
อ๋อมี อ๋อมีหกคนเหรอ
แล้ว
ไอ้เหี้ยจะฮอกดับเบิลดาเมจ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่กูกำลังเพิ่มมานาตัวเองเลยสัตว์
ไ
โอ้ย โดนล่อ อืม โอ้ย
อีมาโคโซ วีเกนแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนใบ มาส้นตีนนะ โอ้
โอ้โคตรแรงเลยเฮีย โอ้ยเฮีย <coughs>
มาดิใครจะเอากูไอ้สัตว์มาดิ
ของ ของจริงของจริง ไอ้เหี้ยหันมาตีกูอ่ะ <laughs> กูเอ
โรเมโอเข้ามา
อืม
อืมเอาเอาสลัดมาเรื่อยๆ กูชอบ เฮ้ย ใครบ่นที่อะไรสัตว์สัตว์วะ
เฮ้ยหลัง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 โอเค มูลมาจากไหนวะโอ้โอ้เฮ้ยไม่พี่
やっぱり僕は。
โอ้โหเหี้ย โอ้ย
เอ้าโดนมด
เอ๊ะ
รางวัลนะผม
โอ้โห มาแล้วกูได้ บี เค บี แล้ว
กูของเต็มแล้วไอ้สัตว์
สวยพี่ พี่ <laughs> พี่ของเอ้ย
<laughs>
ว่าตังหายไปไหนหมด มอกก็เหรอ
อืม
เฮ้ย
เออเข้ามาเด็ก็มาเด็ ก็มาเด็
เพื่อนหลังเข้า
ก็มาเด็
ต้องมีเบอร์เซิร์กเลย
ก็มาดิไอ้หนุ่ม
ครบสูตรแล้วมา
เล่นอะไรกู ใครจะเอาอะไรกู
โดนไปโดนไป
เฮ้ย เอาแล้วเหรอ
เอ้ยโดนโดนโดน
กูอิ่มแล้ว
อ๋อ ตามปรารถนา
กูเกิดแล้ว ใครก็ได้ขอทาฟ้าหน่อยดิ
ผมให้เปไปแล้ว
อยากกิ้งว่ะ
ขอให้คาราเมตี้ทำแต่ไม่ได้ไม่น่าทำอ่ะมันแค่นี้ เล่นหน้าบ้านเลยพี่โหเล่นหน้าบ้านแล้ว เหี้ย ไอ้ไม่เสียงนครสองคนเหรอทีมนะ
ลืมลืมลืม
อืม
รออะไรเนี่ย ฆ่ามาดิ
โอ้โห ตีเดี๋ยวตีของอ่ะ
ตบยับ โอ้ยโดนโดนโดน เออ
อีเหี้ยอะไร เจอหอย รอ
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาป้อมด้วยกูไม่เอาป้อมด้วยกู
ตีแหลกเลยพี่ไม่ไม่ตีป้อมไม่ก็ตีแหลก
ไม่ตีด้วยกูไม่ตีอะไรทั้งนั้นนะ
มาเลยคาบ้านแม่งเลย นี่
เออเฮียพาราไซยังไม่ออก ป่าเลยอย่าเพิ่งจบ
พลาไซฟาร์มอยู่ใจเย็นๆ
พาราไซยังไม่ออกมาใจเย็นเพิ่งมันได้เล่นก่อน เฮ้ยบูแบกไอ้เหี้ยเจเวนถอยมา
จบเลยวะ เข้า
ไอ้เหี้ย
เล่นป้อมก่อน
ขึ้นปรวุธมาอยู่หรอได้ขี้อ่ะ
จบแล้วไอ้เหี้ย
เออจบแล้ว
ต้องกูแล้วล่ะไอ้สัตว์
เฮียบูแบกอะไรไปเหี้ย
หมดเลยครับ ออกก่อนเลยครับ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวมึงอะ
เอ้ยนอนได้แล้ว